กัจจายนไวยากรณ์แบ่งออกเป็นเจ็ด กัณฑ์ ตอนนี้เรามาถึงตอนที่หกอาขยาตกัณฑ์ ในอาขยาตกัณฑ์มีสี่กัณฑ์รวมหนึ่งร้อยสิบแปด สูตร อาขยาตคือกิริยา มียืนเดินนั่ง นอนกิน ดื่มทำพูด และคิดเป็นต้น มีวิเคราะห์ว่า ชื่อว่าอาขยาต เพราะกล่าวกิริยา ส่วนประกอบที่สำคัญ ของกิริยา อาขยาตนั้นมีสามประการคือ ธาตุ ปัจจัย และวิภัตติ วิภัตติคือ ศัพท์ที่จำแนกอรรถของธาตุ มีการ บท วจนะ และบุรุษ วิภัตติอาขยาต แบ่งเป็นแปดหมวด หนึ่ง วัตตมานาวิภัตติ แปลว่า อยู่ ย่อม จะ ใช้ในสถานการณ์ที่เป็น ปัจจุบันแท้ ปัจจุบันใกล้อดีต ปัจจุบันใกล้อนาคต สอง ปัญจมีวิภัตติ แปลว่า จง เถิด ขอจง ใช้ในสถานการณ์ ที่เป็นความปรารถนา การสั่งบังคับ ให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การนิมนต์ สาม สัตตมีวิภัตติ แปลว่า พึง ควร ใช้ในสถานการณ์ อนุมัติ อนุญาต การคาดคะเนระหว่าง เหตุกับผล ความปรารถนา การกระทำ สี่ปาโรคขาวิภัตติ แปลว่า แล้ว ใช้ในสถานการณ์ ที่เป็นอดีต ล่วงแล้วไม่มีกำหนด ห้า หิยยตนีวิภัตติ แปลว่า แล้ว มีอาอาคมหน้าธาตุ แปลว่า ได้ แล้ว ใช้ในสถานการณ์ ที่เป็นอดีต ล่วงแล้วเมื่อวานนี้ หก อชตนีวิภัตติ แปลว่า แล้ว มีอาอาคมหน้าธาตุแปลว่า ได้ แล้ว ใช้ในสถานการณ์ ที่เป็นอดีต ล่วงแล้ววันนี้ เจ็ด ภวิสันติวิภัตติ แปลว่า จะ ใช้ในสถานการณ์ ที่เป็นอนาคตหรือ การที่ยังมาไม่ถึง แปด กาลาติปติวิภัตติ แปลว่า จะ แล้ว มีอาอาคมหน้าธาตุแปลว่า จะได้ แล้ว ใช้ในสถานการณ์ที่เป็น อนาคตของอดีต ที่ผ่านมาแล้ว ทีนี้เราลองมาท่อง อาขยาต ตามตำราโบราณกัน อาขยาตกัณฑ์ที่หนึ่ง อัฏฐ ปุพานิ วิภัตตินัง ชาปารัสปทานิ ปารณยตาโนปทานิ ทเว ทเว ปทามะ มัจจิมุตตมะปุริสา สัพเพเมกาพิธาเน ปโร ปุริโส นัมมหิ ปยุชมาเนปิ ตุญญาธิการเน ปฐโม ตุเหมัจจิโม อัมเห อุตตโม กาเล วัตมานาปัจจุปันเน อนัตยา สิเถ นุตกาเลปัญจมี อนุมติ ปริกปเทสุ สตมี อปัจจเขปโรขา ติเต หิโยปพุติ ปัจจเข หิยตนี สมิเป ชตนี มาโย เค สัพพกาเล จะ อนาคเตภวิสันติ กริยา ติ ปัน เน ติเต กาลาติปติ วัตตามานาติอันติสิทามิมะ เตอันเปเสวะเหเอมะเห ปัญจมิโตอัน ตุ หิทามิมะ ตังอันตัง สสุวะโห เออามะเส สัตตมิเอยะเอยุง เอยาสิเอยา ทะ เอยามิเอยา มะ เอทะเอรัง เอโทเอยาวะ โอ เอยังเอยามะ เฮ ปโรคาอาอูเอ ตถาอัง มหะ ตถาเร ตโทวะโห อิงมะ เฮ หิยรัตตนิอาอู โอตถะ อังมะ หา ตถะตถุง เสวะหัง อิงมหาเส อชตนีอีอุง โอตถะ อิงมหา อาอู เสวะหัง อังมะเหภวิสันติสสติ สสันติ สสสิ สัสถะ สสามิ สสามะ สัสสะ เต สสันเต สัสสะ เส สสะวะเห สสัง สสามะ เฮ กาลาติปติ สสา สะ สังสุ สะ เส สะ สถะ สสัง สสา มหา สะ สถะ สสิ สุ สสะ เส สสะวะ เฮ สสิง สสา มหาเส หิยตะ นี สตะ มี ปัญจมี วัตมานา สัพพทาตุ กัง อิติอาขยากัปเป ปฐโมกันโท อาขยาตกัณฑ์ที่สอง ธาตุลิงเกหวิ ปารา ปัจจยา ติชคุปกิตามาเน หิ คาชาสา วา ภุ ชะคสหรสุปวัติหิ ตุ มิชเท สุ อา ยะ นามโต กัตตุปมานาทาจาเร อิยุปมานา จะ นามมหาตติชัตเถ ธาตุหิ เนนยนาเปนาปยา การิตานิ เหตวัตเถ ธาตุรูเป นามสมา นโย จะ ภาวะ กัม เมตุ โย ตัสสะจวัค คะ ยกา ระ วการตัง สถาตวัน ตัสสะ อิวนาคามโม วา ปุพรูปัญจะ ตถา กัตตริ จะ ภูวาทิโต อะ รุทาทิโต นิคหิ ตะ ปุพัญจะ ทิวาทิโต โย สวาทิโต โนนาอุนา จะ กิยาทิโต นาคหาทิโต ปปนหา ตนาทิโต เอยิรา จุรทิโต เนนยา อัตโนปฐานิ ภาเว จะ กมนิ กัตตริ จะ ธาตุปัจจยหิ วิภัตติโย กัตตริ ปรัสปะทัง ภูวาเทโย ธาตโย อิติ อาขยากัปเป ทุติโย กันโท อาขยาตกัณฑ์ที่สาม กุวะ จา ทิวนานะ เมกัสสรานัง ทเวภาโว ปุพโพภพาโส รัสโส ทุติยจตุฐานัง ปทามตติยา กวัคคัสสะจวัคโค มานะกิตานัง วัตตัง วา หัสสะ โช อันตสีวันนาการโร วา นิคหิตัญจะ ตโตปามานานัง วามัง เสสุ ทา ติโท ปา ปิโพ ยัสสะ ชาชังนา ทิสสะ ปัสสะ ทิสสะ ทัก ขา วา พยัญชนะ ตัสสะ โจ ชปัจจยสุ จะ โก เค จะ รัสสะ คี เซ พรู ภู นะ มหาภู วา ปโรคายัง คมิสันโต จะโช วา สพัสสุ วจัสสะชชตนิมมหิ มกะโร โอ อากโร ทิกัง หิมิ เม สุ หิโลปัง วา โหติสเร โหเห ภวิสันติมหิ สสสะ จะ กรัสสะสปัจจยัสสะ กาโห อิติอาขยากัปเป ตติโยกันโท อาขยาตกันที่สี่ ทาทันตัสสัง มิ เม สุ อาสังโยคันตัสสะ วุ ทิ การิเตคตาทินัง วา อัญเย สุ จะ คุหทุสานัง ทิกัง วจวัสสะ วหาทินะมุกโร วัสสะ เย หะ วิปริยโย โล วา คหัสสะ เค ปะเป หโลโป นหามหิ กรัสสะ กสัตตะ มัชฌตานิมมหิ อสมา มิมานัง มหิมหา นตโลโป จะ ทัสสะ ตถตัง ติสสะ ตทิตัง ตุสสะ ตทุตัง สิมมหิ จะ ละพัสมา อีอิงนัง ตถาตถัง กุศลสมา ทิจฉิ ทาทาตุสสะ ทัชชัง วัฏสะ วัชชัง คมิสะ คัมมัง ยัมมหิ ทาทามา ทาหา ปามหะ มทาทินะ มี ยชัสสา ทิสิ สัพพโต อุง อิงสุ ชรมรานัง จิระ ชิยะ มิยา วา สัพพถา สสา ทิโลโป จะ อสัพ พะ ทา ตุ เก ภู เฮยัสสะ ยา โต อิยา ยา นัสสะ โลโป ยการตัง โลปัน เจโตะ มกะโร อุตะ โมกะโร กรัสสา กะโร จะ โออวะ สเร เอ อยะ เต อวายา การิเต อิการคัมโม อสัพพทา ตุ กมหิ กุวะ จิ ทา ตุ วิภัตติ ปัจจยานัง ทิคะ วิปาริตา เทสะ โลปา คมา จะ อัตโน ปทานิ ปรัสสปทัตตัง อาการคัมโม ปิยรัตตนี อชัตตนี กาลาติปติสุ พรูโต อี ติมมหิ ธาตุสันโต โลโป เนกัสรัสสะ อิอุ ยันอูน มันโต จะโช วา การิตานัง โน โลปัง อิติอาขยากัปเป จตุโทกันโท อาขยา ตะ สุตตัง นิธิตัง
โปรด subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ